ตัวพันภาคอีสานมาแล้วครับผมมีให้เลือกมากมายนะครับผมขอนแก่นซูเปอร์ไบค์จังหวัดขอนแก่นนะครับผมมีตัวพันให้เลือกกี่คันวันนี้เราไปดูผมมาสุดขนาดไหนแล้วกันเนาะคันนี้นะครับผม GS R 1250นะครับผมจัดไปคันนี้ที่อื่นขายเท่าไหร่ผมไม่รู้ 600,000 700,000 ว่ากันไปที่นี่เอาไป 599,000 บาทพอนะครับผม 1,250 นะไม่ใช่ 1,200 นะปิ๊บครบอุปกรณ์ครบนะครับผมจัดไป S 1000 RR คันนี้ล้อ OZ นะครับผมท่อ AR จัดไป 499,000 บาทพอมีให้เลือกแล้วที่ขอนแก่นซูเปอร์ไบค์ fairing แท้ทุกคันนะครับผมคันต่อมาไมล์แค่ 2,000 ท่อ AR คาร์บอนทุกอย่างมีครบหมดแล้วนะครับผมตัวสีไต color แท้คันนี้ไป 529,000 บาทพอเรื่องเงินผ่อนทักมาคุยกันต่อด้วยคันนี้ 435,000 บาทสีแดงของแต่งครบนะครับผมนี่คือ S 1000 RR ที่ขอนแก่นซูเปอร์ไบค์นะไม่ต้องไปเลือกไกลถึงกรุงเทพนะครับผมโซนนี้โซนอีสานบ้านเราเข้ามาเลือกที่ผมได้เลยเพราะผมมีให้ครบแล้วนะครับผมต่อด้วย Harley Davidson นะครับผม Sportster S คันนี้เอาไป 445,000 บาทไม่พอเอาไปไม่แค่ 1,000 กว่ากิโลเท่านั้นท่อแต่งฟ้าลั่นผมมีให้แล้วนะครับผมบอกเลยว่าโคตรใหม่อ่ะคันนี้แล้วใครที่แบบว่าหาฮาร์เลย์ไม่รู้จะไปดูที่ไหนผมบอกเลยว่าขอนแก่นซูเปอร์ไบค์มีให้เลือกต่อด้วย Harley Davidson นะ48 519,000 บาทรถคันนี้ไมล์ 4,000 นะของแต่งครบทรงมาแล้วจิโกอเมริกันต้องจัดนะครับผมไปรุ่นใหญ่กับ Sport Glide บ้างนะครับผมคันนี้เอาไปแค่ 679,000 บาทนะสมัยนั้นต้องมีเงินล้านนะคันนี้ผมจัดโม่งทรงครบให้กระโปรงกระเป๋าท่อเธอมีครบทุกอย่างนะครับผมบอกเลยว่ากองปงกองเปลือยมีครบหมดเลยของแต่งโคตรเยอะคันนี้ไม่ 9,000 กิโลต่อด้วยฝูงกระเบนของผมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโฉม ปี 20 นะครับผมโฉมปัจจุบันเนี่ยนะหรือว่าจะเป็นโฉมก่อนหน้าปัจจุบันแต่ร้านเราเครื่องดำทั้งหมดนะครับผมคันนี้จัดไป 459,000 บาทแล้วจัดคันนี้นะครับผมของแต่งครบๆไม่ว่าจะเป็นปั๊มเกลนะครับผมท่ออาคาปลายดาบมีให้ครบหมดทุกอย่างแล้วคันนี้เอาไป 420,000 บาทพอหรือจะเอาต่ำกว่านั้นจัดไปแค่ 395,000 บาทคาร์บอนเต็มลำน็อตไทเทเนียมทั้งคันนะครับผมคันนี้โคตรจะคุ้มผมบอกเลยว่ากระเบนขอนแก่นนะไม่ธรรมดาแน่นอนนะเพราะที่นี่ขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์ต่อด้วย Limited Edition 1199S นะครับผมอยากจะบอกว่าเป็นตัว S ด้วยนะมีครบทุกอย่างที่พานิกาเล่ต้องมีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปั๊มเบรกนะล้อ OZ นะครับผมโช้คหน้าหลัง Öhlins ผมบอกได้เลยว่าราคา 959 พอแต่คุณได้ 1199S ไปขี่นะครับผมจัดไป 399,000 ของแต่งครบแบบนี้เลยจัดไปสำหรับสายอิตาลีนะครับผมบอกว่า 199S ปีลึกไปจัดคันนี้ไปเลยเพราะว่าคันนี้ปี 21.22 นะโคตรใหม่ 630,000 บาทนะครับผมคาร์บอนผมมีให้ครบแล้วท่อคลัตช์ใสมีครบทุกอย่างนะครับผมและที่นี่คือขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์เรารวมตัวพันไว้ที่ขอนแก่นไม่ว่าจะเป็นค่ายอิตาลีอย่างดูคาติเรามีให้เลือกนะครับผมและค่ายญี่ปุ่นเราก็มีให้เลือกเป็นตัวพันเป็น R1 นะครับเป็นปลากระเบนนะครับหรือจะเป็นเยอรมันเราก็มี S พันให้คุณเลือกหรือ GS เรามีครบทุกอย่างนะครับและอเมริกันอย่าง Harley Davidson เราก็มีเรารวมรถทุกอย่างไว้อยู่ที่นี่นะครับผมครบจบที่ขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์ไม่ต้องไปไกลนะครับผมไม่ต้องเลือกไกลอยู่ใกล้โซนนี้เข้ามาหาผมได้เลยในราคาที่ย่อมเยาและสภาพของเราคัดเกรดทุกคันนะครับรับประกันหลังการขายอย่างยอดเยี่ยมสำหรับท่านใดที่สนใจติดต่อผมได้ที่เพจร้านขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์สำนักงานใหญ่หรือโทร 0877226376 เบอร์โทรร้าน 043004411 บัญชีร้านขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์กรุงไทยข้างล่างนี้เท่านั้นนะครับผมบัญชีเดียวและนี่คือศูนย์รวมตัวพันนะครับผมที่ภาคอีสานเราหรือที่ขอนแก่นนั่นเองนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะฮะเข้ามาดูได้นะครับโทรสอบถามผมได้นะครับเราดูแลทุกระดับประทับใจนี่เพียงส่วนหนึ่งที่ผมมีที่ไม่ได้อัปเดตอีกมากมายสำหรับท่านใดที่หาอยู่ติดต่อมาได้เลยไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ประมาณนี้นะครับผมสวยครบจบขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์สวัสดีครับ